สวัสดีวันที่ 29 มิถุนายน 2568 พบกับ GoLucky อีกครั้งช่องที่จะพาคุณมาทำนายผลล่วงหน้าของลอตเตอรี่ไทย ลาว และเวียดนาม โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการคำนวณหาเลขเด็ดกันนะครับ วันนี้วันที่ 29 นะ พรุ่งนี้ วันจันทร์ที่ 30 ก็ วันจันทร์เป็นคิวของ หวยลาวนะครับ เราได้ทำการบันทึกสถิติของงวดล่าสุดเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาคำนวณหาผลของหวยลาวล่วงหน้ากันของงวดวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ผมมาที่ตัวโปรแกรมนะ แล้วก็ ทำการรันโปรแกรมเลย ผมเลือก 2 กด Enter เพื่อคำนวณผลหวยลาวนะ เสร็จแล้วเรามาที่สรุปผลการทำนายหวยลาวเลยเป็นตารางนะ การคำนวณในแบบแมทริกเราได้เลขสีเขียว 6 หลัก 10 ชุด การคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า 6 หลัก 10 ชุดเหมือนกัน ก็ถูกใจเลขไหนก็เลือกเอานะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ